จุดจบอะไรรออยู่หนึ่งในคนที่สำคัญที่สุดของโลก ตอนจบที่ยิ่งใหญ่ของมันจะถูกจัดระเบียบอย่างลับๆอยู่แล้วหนึ่งในผู้นำที่มีอำนาจมากที่สุดสามารถพบจุดจบของเขาใกล้กว่าที่เขาเคยคิดในความเป็นจริงจุดจบของมันจะถูกจัดระเบียบและคาดหวังจากผู้มีอิทธิพลอื่นๆยิ่งไปกว่านั้นเขาคนเดียวจะสร้างโชคชะตานี้เมื่อเขาทำการเลือกที่ถกเถียงกันหลายครั้งมันไม่ใช่ใครอื่นนอกจากผู้นำเครมลินวลาดิเมียร์ปูตินข้อความทั้งหมดเหล่านี้ได้รับระหว่างพอดคาสต์ One Decision ในลอนดอนโดยอดีตหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับมีหกของสหราชอาณาจักร เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เซอร์ริชาร์ด เดียเลอร์ได้หารือเกี่ยวกับการบรรลุอานัตของผู้นำรัสเซียอดีตหัวหน้ามีหกเชื่อว่าการสิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของปูตินนั้นใกล้กว่าที่เขาคิดเซอร์ริชาร์ด เดียเลอร์กล่าวว่าวลาดิมีร์ปูตินจะไม่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีรัสเซียอีกต่อไปและนี่จะเป็นเพราะสุขภาพของเขาหรือการแทรกแซงของกลุ่มผลประโยชน์อื่นที่จะขึ้นสู่อำนาจนอกจากนี้อดีตหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับมีหกยังแสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างยูเครนและรัสเซียเขาเชื่อว่าปูตินไอ ดอทำผิดพลาดครั้งใหญ่เกี่ยวกับยูเครนและเขาเชื่อว่าผู้นำเครมลินจะไม่จบลงด้วยสถานการณ์ที่น่าพอใจมาก ริชาร์ดยังระบุด้วยว่าประธานาธิบดีรัสเซียน่าจะถูกแทนที่ด้วยนิโคไลปาตรูเชฟเลขาธิการคณะมนตรีความมั่นคงรัสเซียความคิดเห็นของคุณมีความสำคัญต่อเราดังนั้นโปรดแสดงความคิดเห็นบอกเราว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับคำแถลงของอดีตหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับมีหกและวิธีที่วลาดิมีร์ปูตินจะครบวาระประธานาธิบดีของเขา